สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญหลักๆก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญแล้วก็มีอัปเดตข่าวสาร แล้วก็ให้ความรู้นะครับแนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นแนวคิด ส่วนตัวนะครับ ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวออกในแนวความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่มาพูดถึงให้เพื่อนๆได้ไปต่อยอด แล้วก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าแนวทางการเก็บเหรียญแนวทางการหาเหรียญมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่เชิงว่ามาประกาศรับซื้อนะครับ จะมาพูดคุยแล้วก็มีเหรียญ1 บาท แบบที่มีราคาสูงมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ก็ ลองรับชมกันดูนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ ปี 37 นี่ที่ผมไปเจอมานะครับ ปี 37 ราคาหลักหมื่น มีจริงๆนะครับ มีการลง นำเอาออกมาโชว์นะครับ แล้วก็ผมก็ได้สอบถามราคาไปนะครับ โอ้โห ราคาหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญ1 บาทปี 37 แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอแจ้งช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับรายการใดก็ได้ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ สามารถติดต่อได้ Line ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ มุมบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็มี QR code สามารถสแกนได้นะครับ ผม ทักไลน์มาแล้ว ผมจะทยอยตอบกลับนะครับ เน้นนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการเท่านั้นนะครับ ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ลองดูคลิปก่อนนะครับว่ามีเหรียญตามรายการหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตามรายการแล้วก็ราคาตกลงกันได้ ก็ยินดีรับซื้อนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทปี 37 นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง ราคาหลักหมื่นทำไมถึงแพงนะครับ เหรียญ มันแบบ ยังไงอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เหรียญที่หายาก ผลิตน้อยย่อมมีราคานะครับ แต่ว่าเหรียญปี 37 ค่อนข้างจะผลิตออกมาเยอะนะครับ เหมือนเหรียญ10 บาทปี 37 ก็ผลิตออกมาเยอะ แต่ว่าผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าปี 37 มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยนำเหรียญ10 บาทปี 37 หัวหัวก้อยก้อยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็หลายๆท่านคงจะจำกันได้นะครับ ก็เป็นปี 37 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็มีแปลกของปี 37 นะครับ แต่ว่ามีแปลกอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ย เป็นเนื้อเกินด้านหน้านะครับ ใครที่มีเหรียญเนื้อเกินด้านหน้าแบบนี้ ลองพลิกดูนะครับว่า ใช่ปี 37 หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% ที่มี จะเป็นปี 37 นะครับ น่าจะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ขอวงเล็บขีดเส้นใต้ไว้ว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ น่าจะเป็นที่บล็อก ของเหรียญนะครับ อาจจะบล็อกแตกหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ก็คือข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าบล็อกด้านหน้าเนี่ยจะเจอตรงนี้บริเวณเนี้ย กันแบบเยอะนะครับ อาจจะด้วยแบบจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับ จำนวนการผลิต ของเหรียญ10 บาทปี 37 ที่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญ10 บาทปี 37 10 บาทปีพ.ศ. 2537 นะครับ เห็นไหมครับ10 บาทปีพ.ศ. 2537 นะครับ ผลิตเยอะถึง150 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะสันนิษฐานเชิงแบบวิเคราะห์ออกแนวความคิดเห็นด้วยตัวเองนะครับ150 ล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่แม่พิมพ์ด้านหัว อาจจะมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าผลิตเหรียญออกมาเยอะ อันนี้ก็คือแบบ ไม่ใช่ข้อมูลเชิงวิชาการนะครับ อาจเป็นแนวคิดส่วนตัวนะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่ แม่พิมพ์ด้านหัวนะครับ เกิดแบบ ยังไงอะทำให้เกิดเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ปี 37 นะครับ เหรียญ10 บาทผลิต150 กว่าล้านเหรียญเนี่ย เป็นแบบนี้ออกมาให้เห็นกันเยอะนะครับบางเหรียญก็แค่นิดเดียว บางเหรียญก็เยอะ บางเหรียญก็แบบนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ ก็ใครเจอก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อว่าวันหนึ่งเป็นกระแสนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทแบบนี้ ก็กลับมาเรื่องเหรียญบาทต่อนะครับ พอดีนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ เรื่องเหรียญ10 บาทปี 37 นอกจากเหรียญ10 บาท ปี 37 แล้วนะครับ ที่มีราคานะครับ ชนิดแบบที่เป็นหัวหัวก้อยๆนะครับ ก็คือความผิดปกติอยู่ในปี 37 หลายเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูให้ดูคลิปเลยดีกว่านะครับ คลิปเหรียญจริงๆนะครับ ที่มีการลงโพสต์โชว์กันนะครับ แล้วก็ ลองมาดูกันนะครับว่าเหรียญ1 บาทปี 37 แบบไหนนะครับ ที่มีราคาเหรียญละหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ได้รับชมคลิปไปแล้วนะครับ เหรียญในคลิปเป็นเหรียญจริงนะครับ เป็นเหรียญที่แบบ ของพ่อค้าระดับแบบเบอร์ต้นของประเทศเลยนะครับ ก็คือแบบ พ่อค้าอันดับต้นๆน่ะหาของเก่งมากนะครับ คุณพี่ท่านนี้ผมก็เคยซื้อของพี่เขาบ่อยๆนะครับ พี่เขาลงโชว์เหรียญนะครับ ผมก็เลยทักไปสอบถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าคู่นี้2เหรียญน่ะ 25,000 บาทนะครับ ก็ราคาหลักหมื่นนะครับ อันนี้คือผมมา พูดคุยนะครับไม่ได้บอกว่าเชื่อนะครับไม่ได้บอกว่าท่านต้องเชื่อผมนะครับความคิด แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่สามารถนำเอาบทสนทนามาให้ดูได้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่า ราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ1บาทหัวหัวก้อยก้อยนะครับเหรียญแบบนี้มีโอกาสพบเจอไหมในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็มีนะครับ ที่ผ่านมาก็เคยมีร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับ มีการส่งไปขายเป็นเหรียญ10 บาทปี 37 ก้อยๆนะครับซึ่งผมก็ติดตาม ร้านใหญ่อยู่นะครับร้านใหญ่ ร้านใหญ่ๆอ่ะ2ร้านอ่ะผมก็ติดตามอยู่นะครับที่กรุงเทพแล้วก็ที่ภาคเหนือก็คือ เบอร์ต้นของประเทศนะครับก็คือข้อมูลเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ ก็มีโอกาสนะครับสำหรับโอกาสในการพบเจอก็ยังไงอ่ะ ยังมีหลุดลอดออกมานะครับยังมี หลุดออกมาในระบบหมุนเวียนนะครับเพราะว่าปีเหรียญ10 บาทปี 37อ่ะผลิตตั้ง150 กว่าล้านเหรียญนะครับโอกาสผิดพลาดก็มีนะครับส่วนเหรียญ1บาทปี 37นะครับก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีการพบเจอกันในระบบหมุนเวียนหรือยังนะครับก็คืออะไรที่ไม่แน่ใจก็คือยังยืนยันไม่ได้นะครับแต่ว่าเหรียญที่นำมาให้รับชมกันนะครับน่าจะเป็นเหรียญ MTO นะครับ MTO ก็คือเหรียญที่เขาเรียกกันในกลุ่มนักสะสมนะครับว่า make to order ผลิตตามคำสั่งอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็คือ ผลิตมาตั้งแต่ปี 37 นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาผลิตปี 2 ปีหรือว่า ช่วงหลังๆนะครับเหรียญปีไหนอ่ะก็คือผลิตปีนั้นนะครับอาจจะเป็นแบบยังไงอ่ะ ลองพิมพ์นะครับลองกดลองตีเหรียญก้อย2ด้านหัว2ด้านอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเก็บเอาไว้ก็กระบวนการขั้นตอนนั้นเราก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ก็คือผลที่ออกมาก็คือมีหลุดออกมาให้เราได้เห็นในกลุ่มซื้อขายบ่อยๆนะครับซึ่งหลายๆท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับผมก็ เหมือนกับนำข้อมูลตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีจริงนะครับเป็นเหรียญที่มีราคาสูงธรรมดานะครับเหรียญที่มีราคาสูงต้องหายากนะครับไม่ใช่เหรียญแบบปี 37 ธรรมดาแบบนี้แน่นอนนะครับยกเว้นถ้าเป็นปี 37ที่เรามีโอกาสพบเจอนะครับ ได้ง่ายกว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก ปี 37 แบบพระเศียรตรงนะครับทั้งเหรียญ1บาทเหรียญ10 บาทนะครับพระเศียรตรงก็คือจะพบเจอ มันก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็คือยังมีโอกาสที่พบเจอ กันบ่อยกว่า MTO หัวหัวก้อยๆนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่มานำเสนอแล้วก็เหมือนกับการเปิดโลกนักสะสมนะครับหลายๆท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับไม่รู้ว่า ในกลุ่มเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะครับผมก็อยากให้ได้รับข้อมูลแบบ เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาคุยกันก็คือแบบ เราดูช่อง Saranrom Coin Channel เรามีความรู้ขึ้นมาบ้างนะครับก็ไม่ได้การันตีว่ารู้เยอะนะครับก็คืออาจจะรู้บ้างนะครับก็คือต้องถ่อมตัวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ ดีเด่นอะไรมากมายนะครับก็คือพ่อค้าที่เอาแนวคิดเอาข้อมูลจริงๆมาส่งต่อมาถ่ายทอดแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเหรียญ1 บาทปี 37 ที่มีราคานะครับก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า พอที่จะแบ่งปันได้ ก็น่าจะได้เอามารีวิวนะครับสำหรับเหรียญแบบหัวหัวก้อยๆนะครับก็เดี๋ยว รอดูแล้วกันนะครับอาจจะขอซื้อหรือว่า ช่วงจังหวะดีๆนะครับก็อาจจะได้ซื้อแล้วก็เอามาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเหรียญในกลุ่ม Error Coin เหรียญแปลกๆ MTO เหรียญแบบนี้ผมก็ชอบนะครับก็คือพยายามมองหาซื้ออยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาสูงเกินไปนะครับก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาซื้อตัวอื่นไปก่อนที่ราคาเบาลงมาหน่อยนะครับก็คือก็ต้องพิจารณากันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็ลองสังเกตลองค้นหากันดูนะครับไม่แน่นะครับเหรียญแปลกๆเหรียญแพงๆอาจจะผ่านมือท่านมาก็ได้นะครับถ้าท่านรู้ถ้าท่านมีความพร้อมโอกาสที่จะได้ครอบครองก็มีนะครับไม่แน่นะครับก็ลองดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ